ค่ะลูกเดี๋ยววันนี้นะคะ เรื่องของโลกสวยด้วยสีสันนะคะลูกเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะลูกเดี๋ยวคุณครูนะคะจะเคาะจังหวะให้หนูแล้วหนูก็ทำตามจังหวะ ถ้าได้ยินเสียงตึงๆสองครั้งก็ทำไมคะ หยุดเหมือนเดิมเลยนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมโอเคอ่ะไปค่ะ พร้อมนะคะฟังสัญญาณนะ โอเคเก่งมากค่ะลูกเดี๋ยวนั่งลงเลยค่ะนะคะลูกเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูนะคะลูกจะให้หนูนะคะ เลือกบัตรคำนะคะลูกจะมีทั้งหมดบัตรคำบัตรภาพเนี่ยทั้งหมด 4 อันนะคะลูกอย่างเช่นหนูเลือกมาอันแรกนะคะหนูเลือกมาอันแรก หนูก็ถือไปแล้วก็คุณครูจะเปิดเพลงให้หนูก็เต้นไปตามจังหวะเพลงนะคะลูกตามจังหวะเพลงของหนูเลยนะคะหนูจะได้ท่าไหนก็ได้ พอเพลงหยุดปุ๊บหนูก็ทำไมคะหนูก็ชักบัตรภาพขึ้นมาแบบนี้ถ้าหนูเห็นว่ามันเป็นรูปภาพอะไรนะคะลูกสกัดสีเป็นอะไรหนูก็วิ่งไปที่สีนั้นเพราะสีคุณครูจะวางไว้ตามจุด ทราบไหมคะ
ทราบค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะลูกน้องโปรแกรมเลือกได้เลยค่ะเลือกหนูจะเลือกอันไหนลูก เลือกอะไรคะโอเคนะคะลูกเดี๋ยวนะเตรียมฟังสัญญาณนะคะ พร้อมไหมคะลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ เอาเลยค่ะ เอ้ย เห็นได้เลยลูก ดูบัตรภาพเลยค่ะ โอเค โอเค ได้เลยคะ
ได้
ได้ดอกอัญชัน ดอกอัญชันสกัดมาแล้วเป็นสีอะไรคะลูก
เป็นสีม่วง
สีม่วงฟ้าน้ำเงินน้ำเงินถูกต้องค่ะ เก่งมากต่อไป บัตรภาพที่สองเลยค่ะ มาเร็วมาเลือกเลือก มาเลือกค่ะโอเคเลือกอะไรคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะดึงออกเลยลูก อะไรเอ่ย
อะไรนะแครอท
นั่งลงเลยนั่งลงเลยลูกได้เลยคะ
แครอท
แครอทถ้าเกิดสกัดน้ำแล้วได้เป็นสีอะไรคะ
ได้เป็นสีส้ม
สีส้มถูกต้องค่ะใช่ตบมือตัวเองเลยค่ะ
เหมือนน้ำส้ม
นะคะเดี๋ยวต่อมานะคะน้องโปรแกรมอีกสองอันจับเลยค่ะ เร็ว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 
สลับกัน
สลับกัน หลับตาเลยค่ะหลับตาเลยค่ะ โอเคเอาเลยเลือกเลยลูก โอเคเก่งมากเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เอาแล้วนะไป อะไรลูกออกเลย
อ๋อ
ดึงเลยดึงเลยดึงอะไรคะ
ใบเต
ใบเตยนั่งลงเลยค่ะใบเตยสกัดแล้วได้น้ำสีอะไรคะ
ย ได้น้ำสีเขียวค่ะ
สีเขียวก็เลยคู่กับบัตรสีเขียวเนาะถูกต้องแล้วค่ะตบมือตัวเองหน่อย ทีนี้เดี๋ยวเหลืออันสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องเลือกแล้วเดี๋ยวพร้อมนะอย่าเพิ่งแอบดูนะคะพร้อมแล้วไป
เนื่องจากเป็นอะไรไม่รู้
อะไรลูกดึงอะไรดึงเลยดึงเลยค่ะจึ๊บอะไรเอ่ยฟักทองไหนฟักทองสีอะไร
อ๋อฟักทอง เหลือง
เอานั่งลงเลยค่ะ โอ้โหฟักทองพอสกัดแล้วเป็นสีอะไรนะคะ
เป็นสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองถูกต้องแล้วค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวน้องโปรแกรมจะนั่งตรงนี้เลยค่ะลูกมา นั่งตรงนี้เลยนะคะเก่งมากนะคะถูกทุกสีเลยเดี๋ยวเรามาพักผ่อนร่างกายเรากันนะคะ หายใจลึกๆนะคะลูก นั่นแหละบีบแข้งบีบขาได้นะลูกนะแข้งขาก็บีบได้ นะคะเก่งมากโอเคเมื่อยไหม โอเค เก่งมากตบมือตัวเองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ